คิดจะปลูกปาล์มทั้งทีต้องเลือกสายพันธุ์ที่ดี และแปลงเพาะกล้าที่มีมาตรฐานนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นแปลงเพาะกล้ามาตรฐานในภาคอีสานครับผม ความสำเร็จของการทำสวนปาล์มน้ำมันเริ่มต้นจากการเลือกสายพันธุ์ที่ดีนะครับ แล้วก็แปลงเพาะกล้าที่เชื่อถือได้ โดยที่นี่ทุกขั้นตอนเราจัดการแบบพิถีพิถัน ต้นกล้าทุกต้นเราดูแลอย่างใกล้ชิด จากผู้เชี่ยวชาญมาตรฐานระดับมืออาชีพครับผม ซึ่งที่นี่เราคัดเลือกสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์กับสภาพภูมิอากาศในประเทศไทยเป็นอย่างดี โดยจะมีสายพันธุ์ Golden Tenera เค บี ซี และก็ Golden Tenera เอส วัน แม่พันธุ์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งลักษณะเด่นของสองสายพันธุ์นี้นะครับ มีจุดเด่นอยู่ที่ หนึ่ง ทนแล้ง ลูกใหญ่ ทลายดก ผลผลิตสม่ำเสมอ และก็เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงนะครับ เกษตรกรที่วางแผนปลูกปาล์มน้ำมันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่ารอช้านะครับ ตอนนี้ทางแปลงก็เปิดจองแล้วครับผม สอบถามข้อมูลหรือว่าจะจองต้นกล้า สามารถจองได้ที่แปลงธนาพันธุ์ปาล์มครับ ส่งตรงต้นกล้าจากแปลงเพาะกล้าสายพันธุ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จองด่วนกับเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ